สวัสดีครับพบกับรายการรวมช่องหรรษานะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Black สองนะครับ ผมจะมาเล่นภาค Black สองนะครับ นี่ครับ เอาแล้วครับ ต่อไป ต่อไปนะครับ เอาครับผมอ่านอังกฤษไม่ออกนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับถ้างั้นผมจะเร่งความเร็วนะครับ เลือกผู้หญิงครับ แล้วผมจะตั้งชื่อให้เธอว่า ผมจะตั้งชื่อเธออะไรดีครับ ดังนั้น ผมตั้งชื่อให้เธอว่า นี้แล้วกันครับ ปอนครับ สวัสดีครับชื่อปอนครับ ดังนั้นคู่แข่งเลยครับ ผมขอตั้งชื่อว่า ดีลักแล้วกันครับ ชื่อดีลักครับ เอาละครับ เอาไหนบอกว่าภาพ Black ไงทำไมถึงขึ้นไวล่ะ นี่ครับบรรยากาศครับโอ้โหแบบภาค Black กับภาค White เนี่ยมันจะต่างกันมากครับถ้าภาค Black เนี่ยครับตอนเปิดเกมเนี่ยครับมันจะมืดครึ้มครับ แต่พอปิดเกมปุ๊บไม่ไม่ครับแต่พอภาค White ปุ๊บเนี่ยครับ มันจะท้องฟ้าสว่างนะครับ นี่ครับคุณแม่ปอนมาแล้วครับ นี่ครับ ภาคนี้ผมไม่ได้เล่นตั้งนานแล้วนะครับเกมนี้ครับ ผมอาจจะลืมแล้วก็ได้นะครับ นี่ครับ เข้าไปครับ อ้าว มาแล้วครับมาแล้วค่ะคุณแม่เอาละลูกลูกต้องออกเดินทางแล้วนะ เพื่อจะไปเป็นโปเกมอนเทรนเนอร์ ค่ะแม่ โอ้ภาคมโนเองโอ้โห มาเลยดีลัก เฮ้อ ไปแล้ว <laughs> อะไรก็ไม่รู้แหละ <laughs> นี่ครับคู่แข่งผมครับคู่แข่งผมครับนี่ครับ น้องสาวผมเอ้ยไม่ใช่ครับน้องสาวของดีลักครับ อ้าวไปรับโปเกมอนตัวแรกครับ ยังวิ่งไม่ได้อยู่ครับเพราะว่ายังไม่ได้ รองเท้าครับ ไปต่อครับ เดี๋ยวผมไปเอาโปเกมอนตัวแรกก่อนนะครับ ดังนั้น ผมเอาโปเกมอนตัวแรกก่อนนะครับว่าผมจะเอาตัวอะไรครับ ดูนะครับ โปเกมอนตัวแรกของผมคือ จำจี้มะ เขือเปาะ แปะกะเพาะหน้าแว่นพายเรืออบ แอนนี่ครับผมเลือกบูคาบูนะครับ ลุยเลยครับ ไม่ไม่ไม่เปลี่ยนชื่อครับ เป็นการร้องเพลงจ้ำจี้มะเขือปอแปดแทนนะครับ เพราะว่าเป็นการเลือกครับ ผมว่าบูคาบูมันก็เก่งอยู่นะครับ เอาแล้วครับ ส่วนดีลักนี่ต้องเลือกไดคินคีแน่นอน ไม่ใช่ครับ ต้องเลือกมิตูมารุแน่นอนครับ เออ ก็ถูกแล้วนี่นะ เพราะว่า ไดคินคีร่างสามมิตูมารุ มิตูมารุร่างหนึ่งครับ เอาละครับ ผมต้องดวลครับ มาสู้กันดีลัก ได้เลย <coughs> เดี๋ยวเจอกัน ลุยเลย ไปเลยมิตูมารุตาฉันบ้างแหละไปเลยบุคาบู พุ่งชน มาเลยครับ มาดิครับ มาดิครับ ฮะ เก่งเหรอ เก่งเหรอ อือโอ้โห มันใช้อาหารจักรจี้ โอ้โห ทำให้แสบมากเลยหน่อยเนี่ย ชน ชน เรียบร้อยครับ อือเลเวลหกแล้วครับ ทางนั้น ไปแล้วครับ เอาแล้วครับ ลงไปหาคุณแม่ครับ ไม่ใช่ครับ ลงไปหาโปเกมอนเซ็นเตอร์ครับ โอ้โห เกมนี้ผมไม่ได้เล่นตั้งนานแล้วครับ จริงๆนะครับ เกมนี้ครับ อ้าว นักษาโปเกมอนครับ นี่ครับ โอ้โห ได้โปเกมอนครับ เดี๋ยวมาดู stat ของบูคาบูนะครับ ที่จริงผมก็ดูไม่เป็นหรอกครับ นี่ครับ ความสามารถมันครับคือ นี่ครับ stat ดูเลยครับ นิสัยเพิ่มพลังป้องกันเวทครับ นิสัยเสียมันลด speed ครับ อือโอ้โห ถ้างั้นก็วิ่งช้าเลยครับ เอาครับ เอาได้วิ่งแล้วครับ อ้าวไปต่อครับ ลุยครับ จากนั้นผมก็ไปด้วยครับ นี่ครับ อ้าวเขาจะให้อะไรเนาะ เอาให้ potion ครับ ไปต่อครับ รออะไรครับ โอ้โห เขาจะสอนจับโปเกมอนนะครับ เจอกับเจอนาเนโกะครับ เป็นร่างแรกของเดลพาวดัสครับ เนี่ยครับ <coughs> เป็นวิธีสอนจับครับ โดยเบลเนี่ยครับจะใช้ โยฮารีครับ ที่มันวิวัฒนาการเป็นอาเฮริอาครับ เรียบร้อยครับ ดังนั้นผมก็ไปจับโปเกมอนนะครับ มาตัวหนึ่งครับ จับโปเกมอนครับ มีโปเกมอนตัวไหนให้จับบ้างครับ เออ จับตัวนั้นแล้วก็จับตัวนี้ครับ โอ้ตัวนี้เหรอครับไม่น่าจับครับ ตัวนี้ชื่อ ตัวอะไรผมก็ไม่รู้ครับตัวนี้ครับแต่ถ้ามันเป็นร่างสองเลยครับมันชื่อว่ามิวฮอคครับ เอาในท่าไฟครับ ผมอยากได้โปเกมอนบินครับ ผมไม่เอา เดี๋ยวงั้นผมไปจับที่อื่นก็ได้นะ อือหือ โอ้โหมันลดพลังป้องกันครับ พอแล้วครับ เอา จะไม่จะไม่จับโปเกมอนครับเดี๋ยวคนดูเสียเวลาครับเอาได้เจอกับอดีตแชมเปี้ยนครับชื่อคุณอาร์ดิคูครับ นี่ครับอดีตแชมเปี้ยนครับ นี่ครับรักษาโปเกมอนเซ็นเตอร์ครับ เรียบร้อยครับ เอาแล้วครับ ไปต่อครับ เอาแล้วครับ เกมนี้จะซับซ้อนกว่าภาคแบ็คไวท์นะครับธรรมดาครับ ดังนั้นเจอกับเทรนเนอร์ครับ เข้าไปสู้เลยครับ มามาสู้กัน สู้ไหม โอ้หนึ่งตัวครับมาครับ จัดเต็มเลยเพื่อนมาเลย เรียบร้อย ไปละ มาสู้กัน มา โอ้ ขวดครับอือหือ เรียบร้อยครับ เต็มเต็มครับ เอาแล้วครับ สู้กับเทรนเนอร์คนนี้ต่อครับ มาเลย come on โอ้โห พอดีผมอยากเจอริโอรุจริงๆครับผมอยากได้ริโอรุมากเลยครับ เขาบอกว่าถ้าได้ริโอรุนี่ครับเขาบอกว่าจะสามารถผ่านด่านตากล้องได้ครับ เพราะว่าภาคแบ็กนี่ครับเขาบังคับให้มีริโอรุเลยครับ อ้าว เจอจูนานิโกครับ พุ่งชนครับ โอ้ เฮ้ย ตามครับ จูนานิโกมาอยู่กับเราเถอะ เรียบร้อยครับ yes ธาตุความมืดครับ ได้เปลี่ยนชื่อครับ ไหนครับเราได้สายอะไรครับ อ้าวเฮ้ย สายลด Spirit Deep ลดพลังป้องกันเวทเพิ่มพลังโจมตีเวทโอ้โห ability อะไรเนี่ยครับ มา มาสู้กันเพื่อน มาดีลักมาสู้กัน พุ่งชนโอ้โห สู้กันเลยนะพี่น้องมา ก็มาดิครับ นี่เหรอ เดี๋ยวใช้ท่าพุ่งชนดีกว่า นี่นะ โอ้โอ้จักรจี้ นี่ไง มาดิจักรจี้นี่นะ อือหือ เรียบร้อยครับ โอ้โห เอาแล้วครับภารกิจของเราคือ เราต้องไปช่วย อาเฮริอาจาก จากแก๊งอะไรเนี่ยครับ จากแก๊งอะโคม่าครับ ในภาค Black and White นะครับ ที่ผมดูการ์ตูนมาก่อนครับ จากนั้น ไปต่อนะครับ โอ้ริโอรุครับ อดทนครับอืมเยี่ยมเยี่ยมครับ จับครับ ได้ครับโอ้โห ได้แล้วครับริโอรุครับ มาดูกันครับว่าจะเป็นสายเวทหรือสายกายครับ อ้าวริโอรุ ได้ ability Hidden Focus ครับจะไม่สามารถติดชะงักได้ครับ อ้าว เฮ้ย speed สูงแต่พลังป้องกัน ต่ำครับ อ๋อถือว่าได้อยู่ครับ เรียบร้อยครับโปเกมอนครับ จากนั้น ผมพาไปรักษาก่อนครับ จากคนนี้ครับนี่ครับ ดังนั้น คลิปนี้ผมว่าพอไว้แค่นี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยครับ อย่าลืมกดไลค์ และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ต่อไป ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย